สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้มอเตอร์รถมือสองของคนมีสไตล์ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถวินเทจรถเก่ารถใหม่ทุกรุ่นทุกประเภททุกชนิดนะครับ วันนี้อยู่กับสายประจำเราอีกแล้วนะครับ สาย chopper นะครับ คันนี้จะเป็นรุ่น Honda steed สี่ร้อย นะครับ จัดทรงแบบ BOBBER ฮาร์เลย์หล่อๆเลย เดี๋ยวมาดูรอบคันเลยครับ เดี๋ยวให้วนดูรอบคันก่อน คันนี้เจ้าของเก่าทำทรงแต่งไปเกินราคาขายไปเยอะเลยครับ นี่ครับ ใครได้ไปคันนี้หล่อๆคุ้มๆครับ ทะเบียนแท้นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูรอบคันรอบหนึ่งก่อนเลย เดี๋ยวมาไล่เลยครับ ล้อหน้าเป็นล้อหน้าใหญ่นะครับ บังโคลนใหญ่ยาวครับ ตัวนี้บังโคลนใหญ่ ยางเฉพาะยางหน้ายางหลังก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ ยางเป็นยางขอบขาวนะครับ นี่ล้อหน้าลายฟันเลื่อยด้วย ไฟหน้าแต่งนะครับ เป็นไฟทรงฮาร์เลย์ หกจุดห้า นิ้วครับ พร้อมตะแกรงแต่งฮาร์เลย์ครับ ตุ๊กตาแฮนด์แต่งครับ ยกประมาณ สอง นิ้วครับ พร้อมแฮนด์แต่งครับ แฮนด์ค้างคาวแฮนด์ใหญ่นะ กระจกแต่งฮาร์เลย์ครับ ปลอกแฮนด์แต่งครับ ของโรแลนแซนนะครับ เนี่ยครับ ของฮาร์เลย์ ถังน้ำมันแต่งนะครับ สั่งตีเป็นถังทรง Sportster ฮาร์เลย์นะครับ ฝาถังแต่งฮาร์เลย์ครับ คันนี้ของล้นคันเลย คันคันเบรกพักเท้าเนี่ยครับ เป็นของแต่งนะครับ พวกนี้เป็นงานสั่งกึง อ่า ครอบเครื่องนี่ของแต่งนะครับ ครอบเครื่องกั้นกระทุ้งลายเป็นทรงฮาร์เลย์เลย ท่อแต่งสั่งตีครับ สองออกสอง Hot Shot ฝาข้างเหล็กครับเนี่ย สั่งทำเหมือนกันครับ พวกนี้งานสั่งทำเบาะเป็นเบาะอานม้านะครับ เบาะแต่ง บังโคลนหลังสั่งทำเหมือนกันครับ เบาะบังโคลนแต่ง BOBBER ครับ นี่จับป้ายมีจับป้ายทะเบียนข้างด้วยนะครับ จับป้ายทะเบียนข้างแต่งครับ นี่ครับ คันนี้ทะเบียนเชียงใหม่ อ่า เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีครับ เสียงท่อแบบนุ่มๆลั่นๆนิดๆ เดี๋ยวผมให้ลองฟังเสียงเครื่อง นี่ครับ เดินเบาแบบนิ่งๆเลย นิ่มๆอ่า อ่า นี่ระบบแต่ดัง เดี๋ยวผมลองขับให้ดูรอบหนึ่งครับ นี่แฮนด์โหนสบาย รถขับง่ายนะครับ control ง่าย เกียร์เข้าง่ายครับ นิ่มปกติ เครื่องดีเลยครับ ขับสนุกเลย ช่วงแฮนด์ก็ control ง่ายนะครับ แฮนด์สูงขับหล่อๆฝากไว้พิจารณาหนึ่งคันครับผมวันนี้ ลาไปก่อนครับ ครั้งหน้ามีรถอะไรมาฝากติดตามด้วยนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ